เสียงกลองเพราะดีเขาตีรำมานาเปปา
อ่ามาไปดีโอไหลเจ้าละจ้า
ตุมปาตุมเป โอไหล โลโกลัดนะ
เริ่มปาไปดีโอไหลเจ้าละจ้า
ตุมเป เจ้าละเอโอละจานานนานต่อมาทีเอ้ยนานนานต่อมาที
นานามาทีเอ้ ยนานามาที
เสียงกลองเพราะดีเขาตีรำ
เสียงของ เขาตี
มานา
มานา มาประสบกับพบพักแม่นึกรักกับสาวอำนวยแม่ช่างอยู่ แสนสวยจากอำนวยน้องจ๋าลงตะละอาว่ามันไม่ลำบากเออไม่
ให้ใจไม่ตันมึงตายตันเลยต่อเดี๋ยวใจ
เออ
ลำบากแล้วลงตะละอาตะละอีเลยอ่ะ
มึงลงไงดีลงไปกูตีปันน้องต่อเดี๋ยวใจ
เออเอา
จากอำเภอจะอวดแม่ไม่จังลวดลาย จังดีแสนเหลือลายแม่อำนวย
ไอ้ได้ไอ้ได้ตักดีตักไรหลอกไปอยู่เองเดียวกัน
เหลือลายนี่ปัจจ้ากลางมันเปลี่ยน
เออกระพูดจะจะคุกก้องใจ
จังสวยดีอยู่เหลือหลายน่ารักใครเทียหนักหนา
อืม มึงอย่าออกว่ากูควายกูตีตายต่อเดียว
เออ ถึงเป็นแม่ไม้จริงๆก็เต็มเป็นหญิงที่ใจเด็ด
อืมอืมมึงไว้ดิ
เรื่องการรำเรื่องการ ลงทัน
รำจนเหนือเพล็ดเพล็ด
ไอ้ดีนะ ไอ้ไอ้นี่
เออใจใจต่อตา
กัดบอกเผื่อเราตั้มไม่เป็นว่าไม่เป็นตอนนี้ไปต่ออยู่
เรื่องการรำเรื่องการ ต่อตาเว้นวรรคไปแล้วเรื่องการรำเรื่องการ
เล็ก ไอ้ไอ้นะ มึงออกไอ้ดีมอน
รำจนเหนือเพล็ดเพล็ดถ้าไม่ติด
มันสวยเด็ดเสียหนักหนา
เออ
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 เจี๊ยบ
เออใจได้ไม่ได้ด่าปลาลูกเราอ่ะ
ลูกโค
อ๋อ
เชียบ
รำจนเหนือแตกเพล็ดเพล็ด เหมือนกับสร้อยเพชรสงขลา
เออใจได้
เจี๊ยบ
ไอ้ได้เจี๊ยบมันเพลงเรือ
โดราสร้อยเพชรก็ได้ผล
เออ
น้องประเสริฐโสพลแต่นานมา
ไอ้ไม่ยังไม่ลงที่ก่อนเออ
เอาไหมพี่
พี่สร้อยเพชรก็ได้ผลลูกน้องพี่โสพล <coughs> หน้าแม่
เออจริง
บอกคนเฒ่าบอกคนแก่เคยแลกันมั่งแล้วนะอ่าลูกขีองลังนะไอ้
เช ยบ
ที่สนามหน้าเมือง
นะ เออ
เอาว่าไปดิ
เจ้านครศรี
อืม
อืมไอ้โตกเมือง
เจอกันหน้าเวทีกับสร้อยเพชรโดราเอ
เป้ป้าถุงป้าตุงเป
เปปา จำปาไปที
โอไหล
เจ้าละจ้า
เจ้าละจา
เป้เอ้ย
นานนานต่อมาทีเอ้ยนานนานต่อมาทีเสียง
อาตมฟ้าไม่ตรีเจ้าละ เจ้าละจ้า
ไอ้
กอง
นานนานต่อมาที
มาทีเอ้ยนา
เอ้ยนาน
นานนานต่อมาที
นา
เสียกลอง
เสียงกองสอปีเขามีลำมนาตอนนี้เกว่าตุกเลยนี่
เขาตีละมานา ว่าทุกอะไรมาต้องต่อแล้วตะลุงตะละอานจำไว้
เอ้ยกูว่าไม่ตกทีเดียว
อาวายนู่นเสียเป่งบอก
หาย
เป่งบอกเอาตา โรเป้นี่เมืองลุงจากปอมโซ่หมด
หาลูกก้อยไปแล้วหนูเหลือก้อนตะเวิก
เดี๋ยวใจหน้าเจ้าอย่าปล่อยตาโอ้โหมันกลายลาดเจ้าทั้งวะ ได้เวลาแล้วเล่นดูเลยป่านนี้ปักบุงยังไม่ได้เจน้ำตี
เอา ปากล้น
ไอ้เอ้ยเดี๋ยวใจตา เอาเพลงบอกนักต้องตอนที่นึกบูนาก้อนนักพลาดนึก
เพลงบอกกับไม่ลูกโชว์ดิ
อ๋อนั่นทำได้จังปีนดูได้ก็ทำได้จังปีน
นายเป้นี่ทำใจเล่นเล่นทดเป้เราไม่หวาโพก
จบนั่งนะ
ไม่ต้องจุ่มนั่งหวาจุ่มแม่ก็นุ
จุ่มได้ก็ได้จุ่มนั่งก็ได้
เอาเออ
เออ
ทำใจเลย
เออจมจม
จุ่มนั่งก็ได้เอา
จม
ปนี้ตาหนองขึ้นให้ก่อนก็ได้อ่าน้องขึ้นก่อน
อืม เออเอาเอาเออขึ้นขึ้นหน่อยดิ
แล้วจุ่มเมนาที่มานั่งหน้าเวท
อ๋อี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าอ๋อคนตา
ไม่ต้องอ้อแล้วป่านนี้ไม่อ้อแล้วเหนื่อยแล้ว
เออเออเออ
จุ่มเมที่มาที่หน้าเวที
โอ้ย โอ้ยนาทีนาเวท
นี่จุ่มเมนะที่มาที่หน้าเวที
ี
อต่อยจ้า
ว่าต่อยจ้า
โด
ใจ
จ้า
ที่หน้าเว
เวท
เวที
ที
โบีเราโดลาตั้งอะไร
อืม
นี่โบเราโดลาก็ตั้งไร แม่ชมกัญญานายนี่โดลาตั้งไร
เออ
อาแม่ชมว่าสั้นๆเลยไม่ต้องไอ้ยาว
<laughs> ไม่หว่าไปทำหมดเออดีว่าไม่หว่าเลย เอ๊ะทำน้องเพลงบอกกันนาโกนก็คือนะน้อยปีน้อยลงมาเลยทำเพลงเพลงเพลงบอกนาโกนเลย
เพลงบอกนครใช่ไหม
เออทำทำน้องทำน้องทำน้อง
จมนางปาตินน้องเออบัวตอ
เอไว้ประตินบัวทอง
ง อจมนางเดอปาตินน้องเออบัวตอง
ว่าต่อยจ้าและจ้าเออบัวทอง
ต่อยจ้าเศร้าเออบัวทอง
แลดูพี่น้อง รู้จักดีจ้าเออนะพี่น้อง
เออ ไฮ
รู้จักดีออกแก่แล้วนั่งตีที
อืม
กะจะดีไม่มีโซ่
แกเออเล่นนั่งกะดี
ชาติที่ไม่มีซอง
เออ
อแก เล่นนั่งกะกะทีที
นั่งกะด
ี
กะจะดีไม่มีโซ่
ที่ไม่มี ซอง
เอ๊ก็ต้องลงไปนาน
เออได้เอาแต่ได้ฟรี
ว่ากรดที่กันวะ
ว่าคนที่ดูดาว่านนะ
ได้แล้วเดี๋ยว
เอาป่านนี้มัน ตัวเดี๋ยวนี้ให้มันที่สุดตัวเดียวเล่นนี่ใหญ่ละ
ได้
เล่นนี่ใหญ่จะปล่อยดนตรีเลย
เออเล่นดูล่าแล้วเออเล่นเรื่องแล้ว
ดึกมาป่านนี้ปีซอยนะ ว่ากลอนสีกันโต
อป้านี่ว่ากลอนซีกันโต
โอปีว่ากับโดราการาตาโลโลน้องนะ
คนกลางคนกลางคนกลาง หน้าตา
โอโดว่ากับโดราเรนาตาโลโล
ก็โนราแล้วหน้าตาโลโล
คนวัดคนวัดพอ แล้วเนื่องในวันพอและปีน้องเออบริษัทติดต่อมา
อวันพอบริษัทติดต่อมา
สร้อยเพชรลูกชายคืนนี้ไว้
อ๋อลูกชายดอกเขินนี่ไว้อ่
แม่นะ
อัด
วันกูสร้อยมาแม่ป้าชื่นใจ
ะ อ๋อจอยมาแล้วแม่ป้าชื่นใจ
แม่กวางซ้ำกวางซีแล้วนะพี่จ้อยนะอย่างหน้าตีเสียงใจ
อ๋อกวางซี่อย่างนาทีเสียงใจ
กวางซี
อดรอยมวนกับไว้เลตาปีน้องแล้วเข้าตั้งใจก้าวมา
ซอยหมวนกับไว้ก็ตั้งใจก้าวมา
พร้อมเจ้าอำนวยกระถาดช่วยนักหน้ามวนนะ
พบเศร้างำหน่วยมันชาดสวยนักหนา
แม่ที่ชมโดราแล้วแม่ยังตาคอยอยู่นู่น
อ๋อโน ราโดเมยังตาคอย
แม่ อย่ารีบด่วนนะคุณแม่นะ น้องม้วนอย่างว่าร้อย
แม่ยารีบด่วนน้องมวลวาโรย
ชาวนาครก็คอยตั้งไว้ซอยอำน
ออกเก้าคอยตั้งไว้จอยอำนวย
วย
เวลาแกจะเสร็จน้องเจ้านะ พี่มาเออวางให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่นะ
ออจะเซ็ตว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วย
พี่เจ้าอำนวยให้พี่ช่วยบรรยาย
พี่สาวอำนวยให้พี่ช่วยบรรยาย
อาอำนวย
พอตีนี้มีชื่อเสียงเล่าน้องไว้เออก็พอมีความหมายน้องนะ
อ๋อชื่อเสียงดูพอมีความหมาย
แล้วเศร้าหน่วยบรรยายนะปีเศร้านารักใครพ่อแม่เขาแล
อ๋อบ้านใหญ่นูรักใครพ่อแม
เอ่อเศร้าเออเรายังรักใครพ่อแม่
อ๋อสาวเอ้ยยังรักใครพ่อแม
และช่วยป่ระชาสัมพันธ์กันตาเจ้านาครเออแม่ยานยาย
ประชาสัมพันธ์แม่อย่างนั้นใหญ
พอบางค่นยังตาเล่เพราะมันยังไม่แน่นอนน้องนะ
อ๋อตา เหล่เหมือนยังไม่แน่นอน
คืนนี้ซ้ำดาราเรายืนว่ากลอนแม่นะ
อ๋อดารานุเรายืนว่ากลอน
เม
เฮอซี่ดารา
ยาห่วงโนนตัวเดียวเมเออกะหนักกลอนออกมา
อ๋อเพิ่งร้อนโนหนักร้อนออกมา
เป็นที่ที่โจรปีศาจเออเมกะบนเอ
เป็นซี่สีจนโนเมกะบนงา
เฮจูเตียงกัดเท้ามาจัดหน้าพอใจ
อ๋อสาวมาและชอบหน้าพอใจ
พอจูเตียงกัดเท้ามาจัดหน้าพอใจไว้นะ
พอใจแล้วไว้นุชาติหน้าพอใจ
เราก็จบคนสวยกะจบมวนซอยไว้เมเนอ
ก็จบคนสวยจะจบมวนซอยไว้
เออ โอ้ไงปุ่นแม่พอหน้าเขาพอใจลาไปก่อนตากลับกะก่อยกลับมา
ลาไปตะขับนกคอยกลับมา ลาไปตะขับนกคอยกลับมา
เห็นปีเท้าหยอกขึ้นแล้วฟังเสียงแจวแจวก้องลูกชายไม่มีความรักใครหรือยายน
พอ
ไม่มีความรักใครหรือใหญ่นะไม่มีความรักใครใหญ่นะ
ะ
แม่แกยับยายไปค่ายไปกาแต่
เออคน
อ๋อ
ยังแน่นหน้าหน้าเวท
แต่ยังแน่หน้าแล้วหน้าเวทีนูที่ยังแน่หน้าหน้าเวที
ี
ปิบเจ้าเมืองสุราษฎร์พี่บ่าวเออนักปราชญ์จูเตียงออกมาโตเทียงกับเจ้าเฟลซ
ออกมาโตเตียงและเจ้าเป็นสีได้ออกมาโตเตียงเจ้าเป็นสี
ี
พอเราซี่โดโด
เจ้าเมืองสุราษฎร์นักปราชญ์จูเตียงออกมาโตเทียงกับเจ้าเฟลซ
เดี๋ยวออกีมาโตเตียงกับเจ้าเป็นสีเดี๋ยวออกมาโตเตียงกับเจ้าเป็นส
พอเราซี่คนโนราและตาน้องไว้เออหน้าน้องมวนนะ
ี
เออ
หน้าจอยเออมาว่าหน้า ทีเอาพวกโดน้องปีก็ยังชอบใจ
พวกพ้องน้องพี่โนยังพอใจโนพวกพ้องน้องพี่ยังพอใจ
ตั้งเศร้าหน่วยน้องไว้หรือน้องมวนเฮ้อกับปีซอยลอดทางน้องมวนเราคอยผับกันลาวในมวนไม่ไม่แม่นะ
เราคอยพบกันแล้วและหมดไม่ไม่เราคอยพบกันแล้วหมดไม่ไม่
กะลายิงลาใจเมยาไม่บายใจเมนะ ลูกไว้เสียงใจมีโอกาส
ลูกไว้แจ้งใจโนมีโอกาสตัวลูกไว้แจ้งใจมีโอกาส
คืนนี้เมเลรำต่อปีไม่หน่วยเออต่างอ่างจำนายปีนะ
เออ
ปีไม่ก็ใกล้ตั้งตลาดเงอ
ปีไม่ก็ใกล้และทางตลาด
ในท้องตลาด
ในปีไม่ก็ใกล้ทางตลาด
โปรเจิดดวงนางนายอ้างประกาศมวลญาติติดต่อข้อสืบไป
มวนญาติติดต่อแล้วก็เจอไปมวนญาติติดต่อก็เจอไป
และตีหน้ามวนแล้วแต่พี่น้องเออตั้งมวนซอยอำนวยแม่ช่วยแม่ช่วยตั้งซอยมวนเว้ย
แม่ช่วยแม่ช่วยแล้วจอยมวนไว้ให้แม่ช่วยแม่ช่วยจอยมวนไว้
ออกวางมวนโดมันว่าน่าเอาไว้เออกาน่าน้อยใจ อำนวยเอาไว้ในว่าน้องมวล
อำนวยเอาไว้ในเราเลอน้องมวลอำนวยเอาไว้ในเลอน้องมวล
แม่โอกาสหน้าตกจังหวัดและไว้รำลูกปัดโจสัดส่วน
อ๋อน้อง
แลไว้ลำลูกปัดและจอจัดตัวแลไรวันลูกรัดและจอจัดตัว
แม่เอ้ยอย่าตื้อแม่ถือไปไอ้ไล่มวนตั้งซอยไว้มวนอำนวยกัน
และตั้งอาจอยไว้มวนน้องอำนวยกันเจอตั้งจอยไว้มวนเจออำนวยกัน
แม่ถือเป็นวิธีดี ในกว่างเสียงหวานหวานหรือเวลาไม่งานนะจอมควัน
หรือเวลามีงานนะจอมควันหรือเวลามีงานนะจอมควัน
พอเวลาโดมันพันและตาน้องมาเออโดมามาคลานนุ พอพักพวกของฉันรออยู่ข้างใน
ปักพวกกองจันนรอกลางในนอปักพวกกองจันและรอกลางใน
นี่จูเตียงสุราษฎร์หน้าคุณแม่ หนักปลาดอยู่รอเศร้าเตียงยืนรอจนเลือเลย
แล้วเจ้าเตียงยืนรอโดจนเอื้อไหลอ๋อเจ้าเตียงยืนรอจนเอื้อไหล
ซอยเป็ดลูกกราบลาแสนอาเลยตั้งมวนไว้ลูกซอยจะคอยมา
ตั้งมวนไว้ลูกจอยโดก็คอยมาตั้งมวนไว้ลูกซอยก็คอยมา
พอจัดจากสามใจตอนนี้แม่นะยืนใจเหตุผลและเป็นที่สู้จนกันแล้วน
แลเป็น
เป็น
ะ
ซี่สุชนโดกันลาวนะแลเป็นซี่สุชนกันลาวนะ
ที่เมืองสู้ชนนะกันแล้วนะ
ยังมีความห่วงแหนคนใส่แว่นตาแต่เราถึงเวลา
เออต้องลาไป อรอง
พี่เจ้าหน่วยเออ
เออเวลา
แล้วพอถึงนะเวลานะพี่นะ
และสร้อยเพชรลาก่อน
คอยพบกันต่อได้ไหมนะ
เอาพบกันแล้วนะคะนะขอบคุณมากที่ให้กำลังและแรงใจขอบคุณค่ะ
นอนอยู่ไว้ทุกกายบายใจ นอนรับกันดีไหมนะ นอนรับได้อื่นมือนอนตื่นได้อื่นเส้น เลี้ยงเป็ดแล้วให้ปากแบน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 ให้ตุกตัวเลย
ว่าง